ค่ะ ชมบรรยากาศรอบองค์ปู่นะคะ ค่ะ
ผักดอกผักที่มันแบ่งไปทอดแบ่งไปโลดแบ่งไป กินบ่เบิดดอก
จำนี่เลย
ลุงม่อนพี่ว่าเอาไว้ให้เพื่อนก็ได้เยอะ
จ้ะ ที่นี่มันหลาย
อืมเขาทำงานหลายคน
ก็บ่เบิดเนาะ แบ่งไปจักโตก็ได้
อืม ไม่เป็นไร
กิน ทุกเย็นก็บ่เบิด เออ หาเดือนหกเดือนก็กินบ่เบิดเดี๋ยวนี้ ของกินมันหลาย
เห็นโลดตอนนี้นะตอนเช้านะเอ็ดกินตอนสกินตอนเช้านะ
เฮ็ดเฮ็ดได้บ่ยะ
เออเฮ็ดโลดอ่ะหมูนะกินตอนเย็นอันนั้นเอพิดานะ
โอ้มีเพนพร้อมติ
ฮะ
มีเพนพร้อมบ่
มีเพนพร้อม
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
จะไปนะ
บักบีบักนาวใส่หั่นหั่นพริกสดใส่มันแซ่บกับไอ้หอมแดง
ค่ะ
อืม
ล้างซะก่อนเด้อ ล้างแล้วก็ทอด
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
หอมแดงบีบักนาวพริกสดหั่นใส่แซ่บ
ขอบคุณน้องมนต์นะคะ ที่ได้ของฝากด้วยนะคะ
อืม
อืม
หอมหอมหอม
ค่ะ
ด้วยก็ใช้ด้วยจะทำให้ด้วย
ข้าวเอ็ดเฮ็ดเฮ็ดโลดหุ้นตอนเช้าน่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณนะคะที่ได้ของฝากจากน้องมนต์นะคะ
ไม่ได้ต้มอะไรเสร็จก่อน
อืม
ไม่ได้ต้มอะไร
ไม่ได้ต้มแล้วกว่ากว่าหมูจะละลาย
ค่ะ
ใช่ไหม ให้ตั้งน้ำไว้เฉยๆก็
เออเจ้าอันนั้นเฮ็ดโลดปิ้งโลด
เอาเอาเล็กปิ้งมันลักษณะ
เออ
จะได้ตำทั่วปิ้งให้เพิ่น
ไปหาเล็กปิ้งให้เจ้าก็มันพวก
ป้าดีกว่าไม่อยากรอลุง ลุงเปลี่ยนงานงานทำให้ผม ทำไม่ออกเลย ผมไปไม่เป็นเลยเจอลุงวางแบบ
บอกบอกว่าอย่างนี้เด้อ
ใช่
สวบอกว่าคนที่ล้างจานนะเขาให้ทำ
เจอช่างนะคะ
ใช่จริงๆมันต้องทำแบบของป้าพูดนะถูกแล้วถ้าเป็นในบ้านอ่ะให้ทำให้ทำเป็นอ่างซิงค์ดีแต่ถ้าเป็นร้านอาหารให้วางแบบ เทเป็นอ่างยาวเป็นอ่างโล่งเลยเป็นอ่างใหญ่โล่งแล้วมันจะล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วยล้างชามล้างหม้อล้างกะละมังก็
ค่ะมาดูช่างใหญ่นะคะ ค่ะ
เพราะว่าดูสิล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ
ง่าย
อ๋อ
ยายมากหมูมาก
ไม่ใช่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับมีกระทั่งหม้อทั้งกะละมัง
อ๋อค่ะ
กะละมังเอง
ใช่ นะครับตรงนี้ก็แต่ตรงนี้จะทำเป็นเขาตรงนี้ไม่ทำเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้น่าจะทำเป็นทึบหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาดูความคิดเห็นของช่างใหญ่นะคะ
แต่ข้างหน้านู่นเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์
สวัสดีนะคะเอชัย
เป็นเจียมสีแดงโอ้สวัสดีครับเอ้าผมนึกว่าประดา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย็น
ผมมันนึกว่าป้าดา
อะไรไหนพี่นิดเองอะ
โอ้ย เดี๋ยวปกติมาไม่เคยเห็นมาช้ามีงานลำพี่นิตยา
มีงานรำนะคะ ค่ะ
นะครับโอ้นะครับนี่
มีงานรำค่ะ รำแต่เช้ารำให้พี่มณฑาค่ะ
อ๋อพี่มนทา
เรือนไทย ค่ะ
อืม
พี่มณฑาเรือนไทยเขาบนไว้เรื่องที่นะคะ
ครับ
เรื่องขายที่ค่ะแล้วก็สุขภาพลูกสาวเป็นโรคภูมิแพ้
แล้วสำเร็จ อืม
ค่ะ
อืมครับดี
ก็หายดีแล้วก็เลยมารำแก้บนให้พี่เขาแต่เช้านะคะ
ครับสาธุนะครับ ครับ
แล้วก็มาไม่ได้มาหนึ่งวันเองนะคะ
หนึ่งวัน
ค่ะ เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ
โอ้โห
ดูสิคะ
อันนี้ก่อเมื่อวานคืบเดียวเลย
ค่ะ ฝีมือ
ตอนแรกตอนแรกมีแค่
เอาออกมาเบิ้ลเลย
อืม
อ่างกับเคาน์เตอร์ลุงเลยเสริมตรงนี้ไปเลย ลุงบอกเอาด้านข้างนี่คือกันลม
ก็ดูคลิปอยู่นะนึกว่า เอ้าทำไมไวอย่างนี้
ครับ ใช่
อ๋อ รู้แล้ว แอดชัยนี่เองหนูบอก
ก่อกันลม
คิดไวทำไวนะคะพี่แอดชัยนะคะ
เดี๋ยวถ้าเทวันนี้เสร็จก็จะ
ช่างใหญ่ของเรานะคะผู้ช่วยช่างของคุณลุงนะคะ
เล่นรายละเอียด นะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะทำเป็นล็อกเคาน์เตอร์กั้นเพื่อรองรับแผ่นแล้วก็
สุดยอดฝีมือนะคะ ค่ะ ค่ะ ดูค่ะ
จังมันโดน
มาดูว่าแอดชัยจะ
เทพื้นกับเทตัวเคาน์เตอร์นะครับแล้วอ่างซิงค์นี่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
เอาหม้อ
นะครับลุงว่าจะว่าอ่างซิงค์แต่ต้องดูว่า
ตั้งล่างล่างนี่
แต่ถ้าเอาอ่างซิงค์มาใส่ผมไม่เห็นด้วยนะที่จะใส่อ่างซิงค์เพราะมันมันเล็ก นะครับมันไม่เหมาะกับร้านอาหารหรือที่จะทำเป็น
เอานึกว่าไม่ได้
อ่างล้างอุปกรณ์ต่างๆเพราะมันแคบ
อืม
โอ้ล้างตรงนี้ก็ได้
โอ้
มันเปียกนะอย่ามันไหลมา
โอ้โห เขาเป็นคนดังแล้วเนี่ย
ก็ทำ
ย่าซิย่าซี่คงไม่ใช่คนดังนั่นแหละ
น้องพูด
หมดแล้วอ๋อน้อง
<laughs>
หนูเป็นคนดังนะ
ผู้ดัง อ๋อน้องผู้น้องผู้เป็นคนดัง
น้องปูเหรอคะ ค่ะ
พอย่าชี้วางมือแล้วฮะ
ก็มาชมนะคะ
ย่าบอก กว่าจะมาดังได้ทำงานตั้งหลายจุด นะครับ วันนี้ก็เตรียมลุยกันนะครับของลุงก็ทำขึ้นเสาเรียบร้อยเมื่อเช้ามาไม่ทันเพราะว่าเห็นลุงบอกประมาณแปดเก้าเก้าโมงพี่ชัยเก้าโมงขึ้นยกเสาช่วยกันผมมาอีกทีหนึ่งขนาดผมกับปากแปรอยู่ใกล้ผมยังมาไม่ทันเลยครับลุงขึ้นตั้งแต่เจ็ดโมงนู่นอ่ะ
ค่ะ
หนูอยู่ไกลหนูมาทัน
นะ มาทันได้ไหม
หนูอยู่ไกลกว่าเพื่อน
โอ้ใกล้กับเพื่อนมาทัน นะครับยกขึ้นเรียบร้อยแล้วขึ้นเหล็กขึ้นคานเชื่อมล็อกคอเสาเรียบร้อย นะครับก็เลยบอกลุงให้ตรงนั้นให้ลุงลุยเดี๋ยวผมจะมาลุยตรงนี้มันจะได้ไวนะครับ
ค่ะ
ให้ลุงออกแบบ
อ๋อ อันนี้หน้าที่
เขาลง
ของใจก็ต้องตรงนี้ แล้วก็แล้ว
ใช่เพราะ
อ๋อพี่
ก็ตรงนั้น
แอดชัยใช่ไหมคะ
คือวันนี้ที่ผมวางวางหน้างานไว้วันนี้
ค่ะ
จะต้องเทจะต้องได้เทเทพื้นเคาน์เตอร์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาฟัง
แต่ถ้าตรงเนี้ยนะวางถ้าตั้งตามที่ผมบอกนะตรงนี้ทำเป็นอ่างยาวใหญ่เลยเนี่ย
ช่างใหญ่นะคะ
มันก็จะวางแผ่นแล้วก็เทเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็จะเทเป็นล็อก คือวันเนี้ยถ้าทำตามที่คุยกับป้าไว้วันนี้เสร็จนะครับเสร็จในการเทพื้นแล้วก็เชื่อมตำแหน่งเทพื้นล่างใต้เคาน์เตอร์แล้วก็เทพื้นเคาน์เตอร์เทพื้นอ่างจบวันนี้เลย นะครับ ถ้าตามที่คุยกับป้า ถ้าลุงเอาบอกเอาอ่างซิงค์มาใส่ ตอนนี้ผมคิดหนักคิดหนัก เพราะว่าห้องมันที่ทำไว้มันไม่ได้เหมาะกับการวางอ่างซิงค์มันใหญ่ ถ้าอ่างซิงค์มันจะแคบๆเองนะครับ เดี๋ยวลองคุยกับลุงอีกทีหนึ่งหลังใหม่นะครับ โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แอดชัยกอเมื่อวานนี้เหรอคะ
ครับ
ตอนไหนคะเนี่ย
ก่อนเมื่อวานตอนตอนบ่ายๆเอ้ยเกือบเกือบเที่ยงใช่ไหมไม่ใช่บ้านเกือบเที่ยงนี่เนาะ
โอ้
จ้าแป๊บเดียวเอง
เกือบเที่ยง
เหรออืม
เกือบเที่ยง
เหลือ
ตอนแรกคุยกับป้าว่าวางหน้างานกันไว้คือตรงเนี้ยมันมันเทไง
ค่ะ
คือมันเทขึ้นมาปุ๊บพอเทเสร็จแล้วมันก็จะก่อขึ้น
ก็
อยู่หลังเบาะคนขับเห็นมันก็จะเทขึ้นมาเป็นอ่างยาวเป็นอ่างยาวเลย
ไม่ต้องใส่ซิงค์ได้ไม่ได้เหรอเห็นเขาทำอ่ะ
จริงๆมันไม่ต้องมัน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 ไม่ต้องใส่ซิงค์จะดี
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใส่ซิงค์
ใช่มันจะได้กว้างใช่ไหมเนาะ
ใช่
ค่ะอืม
ไม่ต้องใส่ซิงค์ถ้าพอเราเราอยากให้มันสวย
เพราะว่าพอซิงค์นี่เราเราใส่แบบเฉพาะบ้านเราเนาะใช่ไหมคะคุณชัย
ใช่ถ้าอย่างนี้ใส่ซิงค์เลยเพราะมันแคบเองนะซิงค์อ่ะ
เพราะ มัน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 แคบค่ะ
มันสามสิบคูณสี่สิบมันเล็กๆเอง
อืมค่ะ
มันล้างชามเล็กๆน้อยๆในบ้านล้างมือล้างอะไรในห้องครัวในบ้านเราแต่ถ้ามาล้างอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบบบล็อกที่ทำไว้มันเป็นสำหรับเป็นอ่างรองรับแผ่น
ใช่ค่ะ
อันนี้มันรองรับแผ่นไง
ค่ะ
ที่จะเทพื้นตรงนี้ พอเทเสร็จเราก็ก่อขึ้นมาอีก มันก็จะอ่างก็อยู่ประมาณหนึ่งเมตร
ค่ะ
ก็จะล้างมือล้างอะไรได้ก็ยังก่อขึ้นมาอีกอีกก้อนอีกสองก้อนก่อขึ้นมาอีกสองก้อน
ค่ะ
มันก็จะเป็นอ่างสี่เหลี่ยมเลยทีเนี้ยไอ้อ่างมันก็จะเป็นอ่างยาวอย่างนี้เลย
มาดูช่างค่ะ ค่ะ
ก็ก่อขึ้นมาอีกสองก้อน
ก็จะได้ล้างเยอะเนาะค่ะใช่ก็เห็น
ใช่
ค่ะอันนี้คือช่างใหญ่ออกแบบนะคะคุณ
ลุงใส่ซิงค์กับผมตึก
พี่แอดชัยนะคะ
<laughs> คิด
ค่ะ
คิดแบบ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าใส่ซิงค์ผมไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวถ้าเสร็จนะคะค่ะ
เออเอาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอป้าดิเดี๋ยวรอป้า
ไวมากนะคะของแอดชัยที่ทำนะแอดชัยก่อเพิ่งตอนบ่ายนะคะ
เดี๋ยวรอดูป้า
พอเวลาเสร็จนะคะค่ะ
ไม่ว่าใส่ซิงค์ก็ได้
รำเสร็จแล้วค่ะ
มันลำแต่เช้าแต่เที่ยว
จังบ่หัวนะคะ <chuckles> เพราะนี่จะไปทำงานนะคะนะเขาก็จังโมงแล้ว จ้าขอบคุณค่ะนี่ค่ะก็จะชมบรรยากาศนะคะค่ะ
ที่ชื่อหนูเปียก
ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสองงานนะคะทางนั้นคุณลุงก็ทำห้องให้น้องโอมนะคะทางนี้แอดชัยก็จะมาทำครัวนะคะให้ป้าสวนผักนะคะค่ะเราก็จะมาติดตามชมกันนะคะแต่ว่ารับรองนะคะฝีมือแอดชัยนะคะเร็วมากเลยนะคะเพราะว่าแอนตยามาเพิ่งไม่ไม่ได้มาวันเดียวนะคะดูสิคะมาวันนี้
มาต้มแล้วพูดนะปะย่ายังละล้าง
ค่ะถ้าสองสามวันมานี่เสร็จพอดีเลยนะคะน่ะค่ะสุดยอดจริงๆเลยนะคะฝีมือแอดชัยคิดเร็วทำเร็วนะคะสุดยอดจริงๆเป็นผู้ช่วยคุณลุงที่สุดยอดจริงๆนะคะคนหนึ่งนะคะ
เร็วเค็มเร็วไปเร็ว
<laughs> ไม่ก็มีภารกิจเนาะน้องมนต์แป้งรำเป็นยังไงบ้างคะ
แมงล่ำก็อยู่เมาะเมาะแม่แม่จ้ะพี่นิด
อืม ค่ะ ค่ะค่ะเหรอค่ะ ค่ะ แอดนิตยาก็ จะได้กลับไปทำงานแล้วนะคะ เพราะว่า สายแล้วนะคะวันนี้ค่ะ ก็จะวันนี้มารำนะคะ ให้คุณพี่มนทาตั้งแต่เช้านะคะเจ็ดโมงกว่าแล้วก็มา ชมลุงนะคะทำห้องให้น้องโอมก็ จะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าขออนุญาตทำงานนะคะ แล้วก็จะมา ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ ที่ถมที่ไว้นะคะ ทางโน้นของพี่ยูโรนะคะ ทางนี้ของพี่แอน ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมารอชมนะคะ เราก็จะมารอชมนะคะ ชุมชน นาคาบุรีนะคะ ของพี่เหน่งนะคะเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดยาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ เวลา ร้านสมพรปากของป้าแตนเสร็จเมื่อไหร่ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ